เรื่องของกรณีถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะว่าจะหลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือว่าจะได้ไปต่อนะคะตามเรื่องนี้กันใน Wealth Headline ค่ะ วันนี้เวลาบ่ายสามโมงตรงนะคะ สิบห้านาฬิกาค่ะเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วที่เรารอกันมานานเนี่ยนะคะความชัดเจนทางการเมืองไทยจะออกมาหน้าไหนซึ่งก็แน่นอนว่ามีสองหน้าใหญ่ๆนะคะก็คือนายกรอดได้ดำรงตำแหน่งต่อหรือนายกไม่รอดนะคะหลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเรื่องนี้มีทั้งสื่อไทยสื่อนอกให้ความสนใจค่ะเราพาคุณผู้ชมไปตามกันนะคะจากกรณีที่ทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวสี่สิบท่านนะคะยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะทั้งที่รู้หรือว่าควรรู้ว่านายพิชิตนั้นขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้ามเนื่องจากเคยถูกคำสั่งศาลฎีกาคุมขังเป็นเวลาหกเดือนแม้ทางด้านของนายพิชิตเนี่ยลาออกไปแล้วแต่ว่านายเศรษฐาซึ่งดำรงตำแหน่งมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีเต็มแล้วก็จริงๆแล้วนายเศรษฐานะคะนายกรัฐมนตรีตอนนี้ยืนยันนะคะว่าตัวเขาเองบริสุทธิ์นะคะซึ่งท่านเองก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะคะซึ่งต้องตามว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือว่าจะทำให้คณะครม.หลุดไปทั้งคณะหรือเปล่าหรือสภาผู้แทนราษฎรจะต้องโหวตเลือกนายกคนใหม่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะรายงานข่าวระบุนะคะว่าวันนี้นะคะคุณเศรษฐาจะไม่อยู่ที่ศาลในการฟังคำตัดสินนะคะให้เหตุผลว่าติดภารกิจแล้วก็จะส่งนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชไปเป็นผู้ที่รับฟังแทนนะคะหรือว่าทางด้านของหมอมิงที่เป็นเลขาธิการเนี่ยแหละค่ะบลูเบิร์กก็เลยวิเคราะห์ไว้นะคะว่าน่าจะมีสอง Scenario หรือว่าสองฉากทัศน์สำหรับคดีในวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกรณีแรกนะคะก็คือกรณีไม่มีความผิดค่ะซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นผลดีกับทั้งนายกเศรษฐาเองนะคะแล้วก็จะเห็นด้วยว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยที่ถือว่าใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนนั้นก็จะเดินไปตามปกติได้เนื่องจากหลุดจากความเสี่ยงคำครหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลผสมทันทีค่ะพรรคเพื่อไทยครองอำนาจอยู่แล้วก็จะยังคงรักษาตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดเอาไว้ได้แล้วก็จะเอาชนะพันธมิตรในรัฐบาลผสมฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะที่ถูกตั้งคำถามว่าเป็นผู้สนับสนุนคำร้องที่ทางสวในยื่นร้องต่อทางศาลกรณีถอดถอนนายเศรษฐาหรือไม่ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่กังวลถึงผลกระทบเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็รัฐบาลตอนนี้นำโดยพลเรือนก็ถือเป็นชัยชนะค่ะที่ต่อสู้มาอย่างยากลำบากหลังจากไทยปกครองโดยสถาบันที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพมาเกือบสิบปีเต็ม อีกทั้งปีนี้นะคะ Foreign Fund หรือว่ากองทุนต่างชาติก็มีเงินไหลออกจากตลาดหุ้นไทยไปแล้วกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะคะส่งผลให้ดัชนี เซ็ต Index ของไทยเนี่ยลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปี เป็นหนึ่งในดัชนีที่มีผลงานแย่ที่สุดในดัชนีตลาดหุ้นโลกทั้งหมดนะคะที่ Bloomberg ติดตามในปีที่ผ่านมาแต่เนื่องจากคุณเศรษฐาเองเนี่ยนะคะไม่ได้ถูกสั่งพักให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะดังนั้นหลายคนก็รอติดตามเรื่องของตัวโครงการแจกเงินรัฐบาลนะคะ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทที่มีวงเงินรวมๆเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นถึงห้าแสนล้านบาทนะคะเพื่อกระตุ้นการบริโภคแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งถ้าสามารถไปต่อได้ความสำเร็จของโครงการนี้อาจจะช่วยตัดสินความนิยมของรัฐบาลของนายกเศรษฐาแล้วก็พรรคเพื่อไทยที่ครองอำนาจได้นะคะหลังจากทางด้านของพรรคเองเนี่ยนะคะคะแนนลดลงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่คือกรณีแรกก็คือกรณีพ้นผิดกรณีที่สองนะคะถ้ามีความผิดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นคุณไม่เป็นผลดีกับนายกเศรษฐาแล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วยก็จะต้องลาออกนะคะทำให้เกิดการแย่งชิงกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อเจรจาแล้วก็ตกลงกันเกี่ยวกับผู้สมัครรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังจากนั้นค่ะสภาผู้แทนราษฎรก็จะประชุมนะคะเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกนายกคนใหม่ไม่มีการกำหนดระยะเวลาไว้นะคะว่าจะเลือกผู้นำคนไหนเมื่อไหร่ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงค่ะเพราะนั่นคือสุญญากาศทางการเมืองทันทีเศรษฐกิจก็มีความเสี่ยงที่จะหยุดชะงักนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองแล้วก็นักกฎหมายเห็นแตกต่างกันค่ะบางก็บอกว่าจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีรักษาการบางก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีนายกรักษาการนะคะแต่จะจำเป็นหรือไม่สิ่งที่คนต้องตามกันต่อก็คือรองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งในหกคนเนี่ยแหละค่ะซึ่งอาจจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรักษาการแทนแต่ว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนในประเด็นนี้สถานการณ์นี้นะคะก็น่าจะสร้างความเสี่ยงต่ออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะถ้ามีแรงกดดันทางการเมืองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเกิดช่องว่างทางอำนาจการลงทุนจากต่างประเทศหยุดชะงักลงนะคะแล้วก็ตลาดเองต้องรอความชัดเจนก่อนว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศแล้วก็คุณเศรษฐาเองอาจจะทิ้งทวนนะคะถ้าไม่รอดนะคะหมายถึงว่าหลุดจากตำแหน่งเนี่ยอาจจะกลายเป็นการทิ้งทวนเศรษฐกิจที่โตได้แค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมานานถึง สิบ ปีต่อไปท่ามกลางบรรยากาศของการลงทุนที่หลายคนเนี่ยก็ติดตามวาทะระหว่างแบงก์ชาติกับรัฐบาลในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบาย เรื่องนี้นะคะทางด้านของ คริสโตทันค่ะซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์จากออสเตรเลียแอนด์นิวซีแลนด์แบงกิ้งกรุ๊ปนะคะบอกว่าถ้ามองเฉพาะด้านเศรษฐกิจเนี่ยความกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือความเสี่ยงเรื่องของการประท้วงนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อความล่าช้าของงบประมาณในปีหน้านะคะก็คือปี สองพั พันยี่สิบห้า ที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคมปีนี้ ส่วนโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเพื่อไทยไม่สามารถรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาไว้ได้ก็จะมีความเสี่ยงอย่างมาก ที่โครงการนี้นอกจากจะล่าช้าไปแล้วอาจจะถึงขั้นยกเลิกไปได้ในท้ายที่สุดนะคะคำถามคือแล้วถ้าเป็นกรณีที่สองคือนายกเศรษฐาหลุดจริงเนี่ยใครจะมาเป็นผู้นำนะคะ คุณสมบัติที่จะเข้ามามีโอกาสชิงตำแหน่งผู้นำแทนที่คุณเศรษฐาได้มีสองคนนะคะบลูมเบิร์กเขาวิเคราะห์แบบนี้เขาบอกว่าคนแรกก็คือทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งนะคะคุณแพทองธารชินวัตรลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรกับอีกคนหนึ่งคือคุณชัยเกษมนิติสิริค่ะซึ่งตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามบลูมเบิร์กก็บอกว่าแม้สองคนนี้จะเป็นคนที่คุณสมบัติเหมาะสมแต่โอกาสน้อยมากเพราะว่าคุณแพทองธารเองก็ยังไม่พร้อมจะรับตำแหน่งนี้และคุณชัยเกษมเองก็มีปัญหาสุขภาพร้ายแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำถามคือแล้วหวยจะไปตกที่ใครนะคะคำตอบก็คือจะไปอยู่ที่คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองกลายเป็นตัวเต็งขึ้นมาทันทีส่วนคุณประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะจากพรรคพลังประชารัฐก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะคะนี่คือหน้าฉากการเมืองไทยตามทัศนะของทางบลูมเบิร์กที่วิเคราะห์เอาไว้วันนี้บ่ายสามได้รู้กันค่ะ
มาตรวจสอบสถานการณ์ที่บ้านเรากันบ้างนะครับว่าวันนี้บ่ายสามโมงเองนะครับทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญจะมีการวินิจฉัยคดีของนายกนะครับว่ามีคุณสมบัติในการที่จะดำรงตำแหน่งต่อหรือไม่นะครับวันนี้เรามาคุยถึงฉากทัศน์นะครับจากมุมมองของบรรณาธิการข่าวไทยของบ้านเรากันบ้างตื่นเช้าตรู่มากับเราในวันนี้น่าจะตื่นแล้วนะครับ เป็นบรรณาธิการข่าวไทยสำนักข่าว The Standard คุณเอกธนกรวงษ์ปัญญาเอกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอกเช้านี้ทั้งวันด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์ด้วยถามคุณเอกแบบนี้เราเห็น scenario ที่น่าจะเกิดขึ้นน่าจะมีสองทางแน่ๆแหละในมุมของคนที่อยู่วงในเนาะคลุกคลีกับทางด้านของการเมืองมานานเรามองว่า scenario ที่น่าจะเกิดขึ้นนี้อะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันแล้วก็มันจะออกมาได้แบบไหนบ้างคะ
ครับ ก็สี่เดือนนะครับ วันนี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว เพื่อที่จะเห็นฉากทัศน์ที่เราคุยกันมาตลอด สี่ เดือนว่ารอดหรือไม่รอดนะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้ววันนี้ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะครับ บวกกับสถานการณ์ทางการเมืองหลายอย่างที่ประติดประต่อกันมาทั้งเรื่องของการที่เอ่อพยายามจะเดินหน้านโยบายที่สำคัญก็คือ Digital Wallet ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเสถียรภาพของรัฐบาลการปรากฏตัวของนายก หลายคนก็บอกว่าน่าจะค่อนไปในทางที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็คือรอดนะครับ
อืม
พูดกันแบบนี้แต่ว่ามติเสียงข้างมากที่จะให้รอดเนี่ยจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่วันนี้ก็เหมือนต้องมาลุ้นหวยกันนิดนึงครับว่าจะออกมาที่เท่าไหร่แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องเผื่อใจกันด้วยครับเพราะว่าออกได้สองทางเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ทางที่ไม่รอดเนี่ยก็จะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับหมายความว่าจะต้องไปตั้งต้นใหม่ในการเดินหน้าทางการเมืองใหม่ตั้งแต่เลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เลือกครม.ใหม่แล้วก็เริ่มต้นนโยบายใหม่ด้วยครับ
เอกงั้นถามต่อแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าออกมาเป็นไม่รอดสมมติเพราะมันมีฉากทัศน์ที่สองอยู่นี้นะครับผลของทางกฎหมายเนี่ย นายกไม่ได้ไปคนเดียวไปทั้งครม.กระบวนการมันจะเป็นยังไงบ้างจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของการบริหารยังไงบ้างครับ
ครับถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีไม่รอดนะครับก็จะมีผลให้คณะรัฐมนตรีต้องไปหมดทั้งคณะนะครับแต่ว่าคณะรัฐมนตรียังจะอยู่รักษาการก่อนเพื่อที่จะให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับโดยที่นายก
อืม
รัฐมนตรีคนเดิมที่ไม่รอดเนี่ยครับจะไม่สามารถอยู่รักษาการได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องให้รองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยขึ้นมารักษาการแทนเมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุพูดว่านายกรัฐมนตรีคนเดิมเนี่ยอาจจะยังอยู่รักษาการได้แต่ตอนหลังท่านก็มาแก้ข่าวนะครับก็มีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการให้สัมภาษณ์โดยสรุปโดยผลของกฎหมายถ้าเราอ่านอย่างชัดเจนเนี่ยรัฐธรรมนูญก็ไม่ให้รักษาการต่อนะครับทีนี้ถามว่าแล้วจะต้องเลือกนายกภายในกี่วัน
อืม อืม ค่ะ
อืมอืม
จะต้องเลือกเมื่อไหร่เราจะได้หน้าตานายกคนใหม่เมื่อไหร่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ครับเฮียวิทย์
อ๋อ
บอกแค่ว่าต้องเลือกใหม่โดยเร็ว
อ๋อ
คราวนี้คำว่าใหม่โดยเร็วสำหรับนัยยะทางการเมืองโดยที่ไม่เอากฎหมายเป็นตัวตั้งเนี่ยเร็วของใครก็คงเป็นเร็วของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลที่ต้องไปรวมเสียงกลับมาให้ได้แล้วก็
อืม
เสนอใครเป็นนายกซึ่งต้องอยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกเท่านั้นเวลานี้มีตัวเลือกเพียงเจ็ดคนครับที่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็ไทยก็มีสองคนพลเอกประยุทธ์ยังเป็นได้พลเอกประวิตรยังเป็นได้คุณอนุทินซึ่งถูกจับตาเป็นสปอตไลท์อย่างมากนะครับแล้วก็คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ
อืม อืม อืมค่ะซึ่งเราให้น้ำหนักของโอกาสในการไม่รอดก็คือมาฉากทัศน์ที่สองมากน้อยแค่ไหนคะ
ให้น้ำหนักถ้าเป็นเสียงข้างมากนี่ก็อยู่ในด้านข้างน้อยมากกว่าครับคือหมายความว่าโอกาสรอดมีสูงกว่าโอกาสไม่รอดครับณเวลานี้ที่
อืม
กูรูทางการเมืองหรือว่าหลายคนคุยกันภายใต้เงื่อนไขต่างๆในเวลานี้ครับซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีในช่วงเที่ยงจะไปพบปะประชาชนที่แถวตลาดเพลินจิตด้วยครับก็เป็นจังหวะขยับที่โชว์ให้เห็นว่าจะมีการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วจริงๆครับพี่เฟิร์นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแจ้งกำหนดการต่อสื่อมวลชนยาวไปยันสิ้นเดือนจนถึงต้นกันยาแล้วครับว่ามีการลงพื้นที่ทำงานอะไรบ้างอันนี้ก็มีการส่งสัญญาณว่าก็ปกติก็จะเดินหน้าทำงานอย่างปกติครับ
อ่า ค่ะเมื่อวานนี้พี่ตุ้มหนึ่งวันจันทร์มีมีประเด็นในการบอกว่าเอ๊ะมีรับลงพรางอะไรหรือเปล่าเพราะเราให้ให้น้องเอกเล่าให้ฟังหน่อยหน่อยหนึ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มันกำลังจะเป็น
อืม
ปมสะกิดตอนท้ายก่อนตัดสินในวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆก็เป็นนัยยะทางการเมืองที่น่าสนใจแบบที่พี่ตุ้มโพสต์ครับ อยู่ดีๆเมื่อวานนี้พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็มีการแถลงเกี่ยวกับ
อืม
Entertainment Complex หรือกฎหมายที่บอกว่า
อืมอืม
คาสิโนเสรีได้เนี่ยครับ ว่าไม่เห็นด้วยอยู่ใน สี่ ข้อ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็มาในจังหวะที่เรียกว่าถ้าเราใช้ภาษาแบบวัยรุ่นหน่อยก็จังหวะนรกครับ <laughs> เอ๊ะ
อ๋อ
ทำไมมาพูดเอาตอนที่อีกวันหนึ่งคนที่เป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยกำลังเอ่อลูกผีลูกคนใช่ไหมครับว่าจะออกหน้าไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ต่อไหมอืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันจังหวะขยับหรือจังหวะเคลื่อนไหวอื่นๆที่พี่ตุ้มอธิบายถึงว่ามีการเอ่อพบปะหรือมีการพูดถึงตัวนโยบายหรือว่าการหารือกฎหมายบางเรื่องที่เข้าสู่วาระครม.ที่พูดถึงการ เอ่ออภัยโทษให้บุคคลบางคนเนี่ยครับ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องเข็นเข้าครม.เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการเอ่อตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ครับ แต่จริงๆถ้าเรามองปกติก็วันอังคารก็เป็นวาระของการประชุมครม.อยู่แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกำหนดเป็นปกติทุกวันพุธอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ผมคิดว่าทั้งหมดเนี้ยเกี่ยวโยงกันไหมก็น่าจะเกี่ยวข้องกันทำให้ คุณเศรษฐาเองนายกรัฐมนตรีเองหรือแกนนำพรรครัฐบาลเองถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องที่จะต่อรองหรือพูดคุยกันได้ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณว่า ตัวตัวพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกันทั้งหมด ทีนี้เสถียรภาพทางการเมือง จะชัดเจนก็คือวันนี้ครับ แล้วก็สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราพูดกันตรงๆก็เห็นชัดว่าตลาดหุ้นหรือว่าความไม่เชื่อมั่นความไม่มั่นใจในเชิงของเสถียรภาพของการเมืองแล้วก็ผู้นำของไทยเนี่ยก็มีปัญหาแล้วก็กระทบหลายเรื่องเหมือนกันครับ รวมทั้งผมเคยคุยกับออฟในรายการเนี่ยครับ บางทีจะเชิญนายกถัดจากวันที่ สิบสี่ สิงหาคมไปเนี่ยก่อนหน้านี้จะเชิญใครกันแน่
อืม
จะเชิญได้
อืม
อ่า
ไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นต้องเปลี่ยนเป็นใครมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ชวนประชาชนในการเกาะติดด้วยครับ
ค่ะ
ครับเอกครับถามนิดนึงครับมติที่ออกมาเนี่ยสมมุติว่าไม่ใช่เก้าสิบ
อืม
สมมุติเป็นแปดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าสี่มันมีนัยยะทางการเมืองไหมครับไอ้ความแตกต่างของคำวินิจฉัยขององค์คณะแต่ละท่านเนี่ยครับ
ครับ ผมคิดว่าก็มี มีนัยยะครับพี่พี่เอ่อพี่วิทย์เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มักจะดูตัวเลขกันอยู่เสมอ
อืมอืม
อย่างสมมติถ้าเป็นเอกฉันท์เนี่ยก็ชัดเจนว่ากำลังบอกนัยยะทางการเมืองอะไรเราอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
ว่า เอ่อแต่ละคืออำนาจอธิปไตยมีสามขาเนาะบริหารนิติบัญญัติตุลาการก็อย่างน้อยก็กำลังบอกเราว่าอีกขาหนึ่งของประชาธิปไตยกำลังคิดอะไรและบอกอะไรกับบ้านเมืองนี้อยู่นะครับ
อืม
อ่า
ตัวเลขห้าต่อสี่หรือหกต่อสามเอาจริงๆก็น่าสนใจทั้งในเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อยว่า ปกตินักข่าวการเมืองหรือคนที่ตามเรื่องนี้ก็จะไปดูกันว่าใครเป็นเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยและเทียบกับ history หรือประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าเคยให้เป็นบวกหรือเป็นลบแบบไหนกับคดีอย่างไรก็ทำให้เราประเมินทัศนะทางการเมืองจากฝ่ายตุลาการต่อบริบทการเมืองไทยได้ด้วยครับ
อ่า
อืมซึ่งถ้านายกรอดครั้งนี้เราวางใจได้เลยเกี่ยวกับเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจในการประกาศออกมาก่อนหน้านี้เช่น Digital Wallet ตัว Entertainment Complex เลยไหมคะน้องเอก
ครับผมผมคิดว่าถ้ารอดก็หนึ่งคือทุกคนก็สบายใจแล้วก็เบาใจเนาะเพราะว่าเดือนสิงหาคมเดือนนี้จริงๆแล้วมีอีเวนต์ทางการเมืองใหญ่ถึงสามอีเวนต์อย่างพรรคก้าวไกลก็ถูกยุบไปแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นในฉากทัศน์ทางการเมืองแล้วก็บริบททางการเมืองก็มีความวุ่นๆอยู่แล้วก็ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีมามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นอีกผมว่าก็จะส่งผลกระทบหนักขึ้นไปอีกกับเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็คนมองการเมืองไทยเนาะแล้วในขณะเดียวกันอีเวนต์ใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือคุณทักษิณซึ่งทุกคนก็มองว่าอยู่ฉากหลังกันหมดเนี่ยก็จะได้ใบบริสุทธิ์กลับมาสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้โดยปกติเพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยวางไว้สามเรื่องครับเฮียวิทย์ก็คือ
อืม
Wallet โอ ซี เอ ก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
อ่า
แล้วก็ Entertainment Complex เป็นสามนโยบายเรือธงที่เขาประกาศว่าภายในรัฐบาลสี่ปีนี้จะต้องทำให้ได้
อืม
ถ้าก็ต้องรอติดตามต่อครับแต่ถ้าไม่รอดสามเรื่องนี้จะถูกตั้งต้นใหม่ยังไงก็น่าสนใจครับ
อืมได้ค่ะ
อ่ะครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณเอกมากนะครับตื่นเช้ามาคุยกับเราแบบนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอติดตามเอกด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอกเป็นกำลังใจให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้คุณเอกมีไลฟ์ด้วยนะคะเกาะติดเรื่องของสถานการณ์การเมืองไทยนะคะในช่วงบ่ายนะคะคุณธนกรวงษ์ปัญญาบรรณาธิการสำนักข่าวไทยของตัว
อ่า
The Standard นะคะชัดเจนทีเดียวว่าน้ำหนักของคนในการเมืองนะคะที่ติดตามบอกว่าน่าจะรอดมากกว่าไม่รอดแต่ว่าก็ไม่ปิดประตูเพราะว่ามีสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านรอดทุกอย่างไปต่อได้เสถียรภาพเกิดนะคะความเชื่อมั่นมีนโยบายสามเรือธงหลักไปต่อแต่ถ้าไม่รอดนะคะไม่ใช่แค่นายกแต่ว่าทั้งคณะก็จะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณภูมิธรรมจะมารักษาการต่อนะคะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่านายกใหม่ต้องมาเมื่อไหร่สุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นทันทีแล้วก็นโยบายต่างๆจะต้องตั้งต้นใหม่หรือไม่อันนี้เดี๋ยวบ่ายสามวันนี้รู้กันค่ะ
อืม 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 นะครับอ่ะก็มาลุ้นกันเพราะแน่นอนว่าคงจะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์การลงทุนไม่มากก็น้อยเลยนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ